แฉซ้ำคดีน้องชมพู่มีคนได้รับ3 ล้าน ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านแจ้งความแล้ว ยังไม่จบง่ายๆเลยจ้าสำหรับคดีน้องชมพู่หลังมีคลิปเสียงปริศนาหลายคลิปออกมาเพจหมอปลาช่วยด้วย ของหมอปลาเผยคลิปเสียงปริศนาเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เป็นเสียงของผู้หญิงกำลังคุยกับคนในบ้านกกอก ถึงข้อมูลของคดีน้องชมพู่ คลิปที่1มีการพูดถึงการโยงคดีให้เกี่ยวข้องกับลุงพล คลิปที่2ตั้งข้อสังเกตการเผาศพน้องชมพู่รวดเร็ว คลิปที่3การค้นหาน้องชมพู่ช่วงเวลาตี 2คลิปที่4คนในครอบครัวชมพู่เมาแล้วพูดถึงผู้ต้องสงสัย คลิปที่5ชาวบ้านพูดถึงคนที่ขึ้นเขาเวลาตี 3เงินบริจาคอาจถึง3 ล้าน นอกจากพูดถึงเรื่องครอบครัวน้องชมพู่ยังพูดถึงเรื่องเงินที่ครอบครัวน้องชมพู่ได้มาเกือบ3 ล้านบาท แต่เปิดบัญชีมามีหลักแสนและอ้างว่าไม่ปิดบัญชีเพราะใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน สามารถตรวจสอบได้ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านแต่ละหมู่บ้าน รวมกันมาเงินสดที่เอามาให้ไม่ต่ำกว่า500,000จนเจอศพ ก็มีคนเอามาให้อีก ส่วนปมกล่าวหาลุงพลจริงๆลุงพลนิสัยดีจิตอาสาทำงานเพื่อสังคมแต่เราจะไปคุกคีด้วยไม่ได้เพราะเราอยู่ตรงกลาง หากไปอยู่ฝั่งไหนกระแสสังคมจะโจมตี ทั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านกกอกได้แจ้งความดำเนินคดีปมคลิปเสียงแล้ว ที่สถานีภูธรกกตูมเพื่อเอาผิดกับคนที่เผยแพร่คลิป ลงสื่อสังคมออนไลน์ โดยตนยืนยันว่า ไม่เคยรู้จักกับหญิงสาวปลายสายมาก่อน โดยหญิงสาวอ้างว่าได้เบอร์โทรศัพท์มาจากตำรวจ อยากรู้เรื่องคดีน้องชมพู่จึงโทรมาหา และโทรมาหลายครั้ง ขณะเดียวกันหลังคลิปเสียงถูกปล่อยในโลกออนไลน์ตนไม่ได้กังวลใจ และไม่กลัวว่า จะถูกลากไปเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว ล่าสุดแม่ของน้องชมพู่เครียดหนักถึงคลิปที่มีการปล่อยออกมา ครอบครัวได้รับผลกระทบออกไปไหนก็ไม่ได้ มีแต่คนเข้ามาถาม จะซื้อกับข้าวยังต้องฝากคนอื่น ด้านลุงพลกับป้าแตนวันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ โดยลุงพลเชื่อว่า ผู้ใหญ่บ้านพูดจริง อยากให้ครอบครัวชมพู่ ออกมาพูดความจริงบ้าง เพราะคนจะสงสัยแบบนี้ เรื่องที่ตำรวจจะมาสอบเพิ่มเติมก็ดีใจ ตำรวจทำงานอยู่ตลอด ส่วนหลักฐานที่บ้านลุงพลที่ตำรวจเอาไป เช่นเสื้อผ้า ยังไม่เอามาคืน มีเพจเอาไปลงว่า ห่วงจะทำให้ลุงพลมีปัญหาทีหลัง ลุงพลบอกว่าขอถ้าตรวจสอบเสร็จและขอเอามาคืนด้วย ขณะที่ป้าแตนโพสต์เฟซบุ๊ก กับพี่ไม่ได้ทำอะไรกับน้องน้องพูด กับคนที่พูดขนาดนั้นน้องเงียบ ขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้เราได้คานตามกันมา โดยป้าแตนเผยว่า เป็นห่วงเพราะในคลิปพูดแรงมันชัดเจนทุกอย่างฝั่งครอบครัวเราตั้งแต่พ่อแม่ยันน้องทุกคนเป็นเรื่องคดีความใหญ่ มันหนักก็เงียบเหรอ ความเป็นพี่น้องจริงใจกันอยู่แล้ว พี่ยังดีกับเขาอยู่นะ บางทีก็น้อยใจคนที่คานตามกันมา ย่อมมีความจริงใจมากกว่าคนที่ไม่ใช่ญาติ ขอขอบคุณที่มาเพจหมอปลาช่วยด้วยอมรินทร์ทีวี ป้าแตนฝันเห็นพญานาค บอกเลข3ตัวตรงๆไม่มีกัก เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นก็จะถึงวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2563 เชื่อว่าหลายๆคนคงกำลังมองหาเลขที่จะซื้อกันอยู่อย่างแน่นอน วันนี้เราก็ไม่พลาด มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคย อย่างไรก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับลุงพลป้าแตน ระหว่างที่รอคดีน้องชมพู่ บ้านลุงพลป้าแตน ก็มีผู้คนจำนวนมาก เดินทางมาแวะเวียนให้กำลังใจอย่างไม่ขาดสาย และมีตลาดนัดหน้าบ้านลุงพลป้าแตน ให้เลือกซื้อสินค้าได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของป่าส้มตำป้าถอนป้าจำลอง คึกคักทุกวัน ล่าสุดมีแผงลอตเตอรี่มาขายหน้าบ้านของลุงพลป้าแตน มีคนถามว่าป้าแตนได้เลขอะไร ป้าแตนบอกว่า ป้าฝันเห็นพญานาค ป้าแตนฝันเห็นพญานาคบอกว่าได้เลข437 734โดยป้าแตนบอกว่า ลูกชายคนโตเป็นคนลากหางพญานาค ล่าสุดมีชาวโซเชียลได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กโดยบอกว่า สังคมเลือกข้าง คนดังหลายๆคน สื่อที่อยู่ข้างลุงเป็นคนดี คนถูก คนที่เป็น FC ลุงตัดสิน เหตุการณ์เมื่อวันเสาร์พอลงคลิปมา มีติดเซฟผู้ใหญ่บ้าน ทุกเพจทุกกลุ่ม แต่เมื่อวานผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งความ คนลงคลิป เขาไปด่าทอเกือบทุกเพจ ก็ขำอยู่ในใจ แค่3 วันใจคนเปลี่ยนง่ายจัง ไม่ว่าใครคนดังคนไหน สื่อด้วย ก็อยู่ตอนที่มีผลประโยชน์นี่ล่ะ ถ้าหมดผลประโยชน์ รับรองว่าจะเป็นแบบไหน รอดูวันที่ 25 มกราคม 2564 วันขึ้นศาลวันแรก ไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ว่าคนที่ถ่ายรูปวันนั้นอยู่ครบไหม เอาแค่รายได้ง่ายๆ ทุกคนที่มาอยู่รอบข้างของลุง มีช่อง YouTube เพจทุกคน วันนี้ยอดวิว ยอดไลค์ แค่มาอยู่ข้างลุง รายได้เพิ่มทุกคน มีผลประโยชน์ ก็เสียค่าใช้จ่ายบ้าง ก็ได้กลับคืนมา คนที่อยู่ข้างลุงแล้วไม่มีใครมาแล้ว ไม่มีใครหวังผลประโยชน์หรอก คนไทยมาถึงจุดนี้ได้ไง การเสียชีวิตของเด็กน้อยผู้น่าสงสาร ใครเลยจะเห็นใจ มีแต่คนมุ่งหาผลประโยชน์ มีแต่คนฉวยโอกาสแบบแอบแฝงทั้งนั้น มีคดีเกิด6คดีที่เห็นแจ้งความแล้ว 1. ลุงฟ้องอัด1คดี 2. ผู้ใหญ่บ้านแจ้งความคนลงคลิป ร่วมกัน3คน1คดี 3. อักษรย่อสวย แจ้งความ2เพจ2คดี 4. ผวจ.แจ้งความ2เพจ2คดี ในกรณีที่1และ2เกิดจากเพื่อผลประโยชน์แอบแฝง ในกรณีที่3และ4ก็เกิดจากผลประโยชน์ จากการคนติดตามเพจเยอะๆ เพื่อยอดวิวยอดไลค์และเฟกข่าวขึ้น ในกรณีผู้ว่าท่านพูดถึงกรณีอื่นที่ท่านทำงาน แต่เพจไปดึงท่านมาเกี่ยวข้องกับคดีน้อง แฮชแท็กยอดวิว คนติดตามเยอะ ซึ่งตามมาก็คือซึ่งรายได้ ถ้าเราคิดคดีน้องคือคดีฆาตกรรม คดีหนึ่งเท่านั้น แต่มีคนสนใจมาก น่าจะมากที่สุดในคดีที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ก็ทำให้มีผลประโยชน์ตามมาเยอะแยะ โดยเฉพาะยอดวิว ยอดไลค์ YouTube Facebook มันมาซึ่งรายได้ ก็เลยทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มามากที่สุด ไอ้ที่ปั่นกระแสก็มาจากพวกนี้ทั้งนั้น กลุ่มเราคือกลุ่มเล็กๆไม่มีทางความคิดที่จะหารายได้จากการที่เราสนใจในคดี พอมีเงินพอมีกินกินข้าวอิ่มท้องทุกมื้อ เลยไม่จำเป็นเป็นการหารายได้เพิ่ม เลยรวมกลุ่มกันหาข้อมูล จากเพื่อนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนใครอยู่ใกล้ข้อมูลมากที่สุด ก็ติดต่อสอบถาม บีบคอเสียค่าเหล้าค่าวายเยอะแล้ว ไม่รู้ข้อมูลที่ได้มาแค่เพื่อนหลอกกินก็ไม่รู้ ข้อสังเกตจากผู้ถูกสงสัยในคดีน้องชมพู่ ลุงถูกสงสัยจากแม่ พ่อแม่ถูกสงสัยจากสังคมและโลกโซเชียล สมคิดถูกสงสัยจากลุง ในกรณีนี้มีผู้ใกล้ชิดกับน้องและใกล้ชิดกับคดีโดยตรง ถ้าเป็นชีวิตคนปกติ ถ้าถูกสงสัย ก็จะพยายามทุกอย่างให้คนหายข้อสงสัยนั้น แต่ก็ยังไม่เห็นใครจะทำอะไรเพื่อให้หายจากข้อสงสัยนั้น นี่คือความผิดปกติของการดำเนินชีวิตคนปกติ บางคนออกมาพูดว่ามีข้อมูลทางคดีแต่ก็ไม่เห็นว่าจะรีบไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้น จากความสงสัยนั้น บางคนพูดแต่ให้ตำรวจมาบอกแต่ไม่เคยช่วยตำรวจในการหาข้อมูล มีแต่ไปสงสัยคนโน้นคนนี้ โดยไม่มีหลักฐาน นี่คือความผิดปกติชีวิตคนธรรมดาที่ถูกสงสัย ถ้าเราถูกสงสัยถ้าเราไม่ได้ทำเราไม่สนใจนั้นแหละ แล้วจะไม่ทุกข์ร้อน ที่ใครสงสัยนั้น แต่จะช่วยหาข้อมูลเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองพ้นจากการสงสัยนั้นไปอย่างเต็มที่ นี่แหละที่แปลกจากชีวิตคนธรรมดา